ตาเยอะเหรอ
อันนี้หนึ่งข้างเป็นไงอืม อืม ให้ดูอ่ะดูดิดูดิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not Not Channel นะคะ วันนี้มาเจอกับน็อตอีกแล้วนะคะ คลิปนี้อีกแล้วพาไปทำสวยกันอีกแล้ว ถ้าใครติดตามน็อตเนี่ยจะรู้ว่าคลิปแรกในช่องของ Not Not Channel เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ไปฉีดฟิลเลอร์ปากครั้งแรกในชีวิต แล้วทุกคนมันผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ครบรอบหนึ่งปีแต่ไม่ใช่แบบเป๊ะๆหรอกแต่ก็ประมาณหนึ่งปีแล้วเนาะหนึ่งปีก็คือความยุบเนี่ยมันก็ยุบลงไปแทบจะเยอะแล้วแต่ถามว่าความรู้สึกอะมันก็ยังอยู่นะแต่แอบแบบมันอยู่น้อยอะความฝ่อของเรามันลดลงเราไม่ยอมอะเราก็จะไปเติมปากเนี่ยตอนนี้เราใกล้ถึงคลินิกแล้วกำลังเดินทางไป SLC Clinic Siam Laser Clinic สาขาทองหล่อของเรานั่นเองนะคะ ที่เดิมที่ประจำก็คือวันนี้โปรแกรมคือจะไปเติมฟิลเลอร์ปากขออยากขอคุณหมอว่าขอจึ้งกว่าเดิมเพราะว่าแอบแบบตอนยุบแล้วแบบ ชอบตอนที่บวมอะโอ๊ยฉันสายเสื้อฉันก็คือหลุด ชอบตอนที่บวมมากกว่าก็คืออยากได้เยอะๆเพราะมันแอบแบบยุบไวยุบแล้วเราแบบชอบตอนบวมมากกว่าแล้วก็โปรแกรมเพิ่มเติมในวันนี้ก็คือน็อตเนี่ยมีปัญหาร่องแก้มแล้วก็ใต้ตาค่อนข้างที่จะลึกอ่ะทุกคนดู ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ถ้าเป็นหน้าสดอาจจะเห็นชัดเลยว่าน็อตมีปัญหาร่องแก้มนะคะแล้วก็ใต้ตาวันนี้ก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอที่เพื่อที่จะเพิ่มแบบฟิลเลอร์ร่องแก้มใต้ตาด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูที่คลินิกกันเลยถึงแล้วขอเลี้ยวรถก่อน ถึงคลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเดี๋ยวไปแปะยาชา แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาพี่แปนมาฉีดผิวครั้งแรก ฉีดผิวเหมือนกัน แต่ว่าน้องฉีดที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว เดี๋ยวเรื่องฉีดผิวเนี่ย เดี๋ยวขอฉีดสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู พี่แปนก็มาทำทรีทเมนต์ครั้งแรกที่นี่ใช่ปะ แล้วก็ฉีดผิวครั้งแรก เดี๋ยวพี่แปนก็จะมารีวิวให้ดู เหนื่อยแบบนึงเดินขึ้นบันไดมา เดี๋ยวรอแปะยาชา ไปไหน
สิ่งที่จะได้ยินเหรอ ไม่รู้ไปทำอะไรก่อน
ตอนนี้แปะยาชารอเวลาอยู่นะคะทุกคนก็จะเริ่มชาๆแล้วนะฮะ คือวันนี้เราก็จะมาเติมปากใช่ไหมคะคุณหมอแล้วก็มีส่วนปัญหาที่เพิ่มก็คือร่องแก้มเหมือนตอนนั้นที่คุยกันไว้ว่าเป็นร่องแก้มแล้วก็ใต้ตา
อืมอืม อืม อืม
อืมน็อตเป็นคนร่องแก้มค่อนข้างที่จะลึก
โอเค
อืม
ทีนี้ปัญหาของ คนไข้ก็คือแบบตรงเนี้ยครับเป็นคนที่แบบมีถุงใต้ตาแล้วก็มีร่องใต้ตาตรงเนี้ยค่อนข้างลึกนะวอลลุ่มตรงนี้หายไปนิดนึงถ้าเราสามารถดึงยกตรงนี้ขึ้นไปเห็นไหมร่องแก้มก็จะดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเติมเท่าไหร่เนาะถ้าว่าเติมร่องแก้มตรงนี้ไป
อืม อืม ใช่ค่ะ
ไอ้สันตรงนี้ก็ไม่หายสักทีเนาะ
อืม อืม
เราต้องเติมตรงนี้ด้วยให้มันยกขึ้นไปแบบนี้
อืม
นะมันจะเป็นธรรมชาติกว่ามันก็สวยกว่าเนาะ
ก็คือคุณหมอใช้เทคนิคแบบแบบลิฟต์ยกตรงนี้ขึ้น
lifting
อ
ไปแทนที่จะ
ใช่ ถุ
ืม
ไปฉีดเติมร่องแก้ม
งใต้ตาก็จะดีขึ้นด้วยแบบนี้
อืม
อืม
นะครับ อืม
เห็นไหมทุกคนไม่ใช่ว่าตรงไหนจะจิ้มตรงนั้นได้มันจะมีเทคนิค
มีเทคนิค เออ
อืม ช่วงในถุงใต้ตาเยอะหรอ
อันนี้หนึ่งข้างเป็นไง อืม อืม ให้ดูอ่ะดูดิดูดิ คุณหมอใช้ฟิลเลอร์อะไรมันเป็นฟิลเลอร์คนละแบบเนาะใช่ไหมคะคุณหมอจะเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นลิป
ใช่ฟิลเลอร์ ใช่ลิฟ
กับ
กับฟิลเลอร์ที่ทำให้ถุงใต้ตาหรือว่าผิวส่วนบนเนี่ยมันดูเนียนขึ้น
อืม อืมคือมันไม่ใช่ว่าเออจะใช้อะไรจิ้มก็ได้เนาะบางทีมันแบบถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานของมันอยู่แล้ว
อีก ทีนึง อืม ใช่
ทุกคน คือตรงนี้มันยกขึ้นไปเลยค่ะ ใช่ไหมอืม
ใช่ดูยกขึ้นไป
โอเคเดี๋ยวเราให้หมอทำอีกข้างหนึ่ง
ดูนะปึ๊บ
โอเค
ไม่ไหวแล้วเหรอทำไมต้องประคบแล้วอ่ะ
ไหวแต่ว่านิดนึง
เพื่อความสบายนะครับ
อืม
คุณหมอครับเมื่อกี้คุณหมอแก้อะไรไปมั่งครับคุณหมอ
แก้ใต้ตา แล้วยกเอฟเฟกต์ของแก้มให้ขึ้นมาเพราะตอนแรกของน็อตนะครับแก้มมันดูตกลงเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันหย่อนเนาะ แล้วเอฟเฟกต์ของแก้มมันไปอยู่ตรงนี้มันทำดูหน้าตกทั้งหมดแล้วก็ดูตาเศร้าๆเนาะงั้นเราก็ยกขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วทำให้ดูแบบเด็กขึ้นใต้ตาดีขึ้นด้วยร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
อืม โอเคค่ะคิดถึงโอเค เย้ทุกคนเสร็จแล้วอ่ะ อืม เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีว่าฉีดอะไรไปอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้ว แล้วก็ไปแอบช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ของ SLC ก็คือแคลร์นั่นเอง แบบจุกๆเลยค่ะ คือแบบอืมแบบจุกๆเลย บอกเลยว่าใช้จริงไม่ดีไม่เคยบอกต่อ อะไรที่ไม่ดีน็อตพูดว่าไม่ดีนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแบบเอ้ยสปอนเซอร์หรือเปล่าโน่นนี่นั่น ดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีบอกกันตามตรง เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า พาคุยนอกเรื่องเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ทุกคนสรุปว่าวันนี้นะคะ เล่าให้ฟังก่อนเลยว่าคุณหมอเนี่ยปรับรูปหน้าให้น็อตโดยการที่ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้ฉีดร่องแก้มคือฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ เพราะคุณหมอบอกว่ามันจะลิฟต์หน้าเราขึ้น แล้วมันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบเป็นทรงสวยมากขึ้น แล้วก็ดึงร่องแก้มได้ด้วย ทุกคนดูร่องแก้มหน่อยดิ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ใต้ตาพอมันดึงตรงนี้มันก็จะช่วยเรื่องใต้ตาด้วยคุณหมอไม่ได้ฉีดใต้ตาเยอะแต่ใต้ตาฉีดนิดนึงแต่จะเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นคนละตัวกันมันจะเป็นฟิลเลอร์ที่เอาง่ายนะไม่ก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดถ้าใครสนใจหรือใครอยากฉีดก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอสามารถ add ไลน์ add เฟซบุ๊ก add อะไรต่างๆเข้ามา consult คุณหมอก่อนได้เลย SLC ทองหล่อนะคะหรือว่าเออเรารู้สึกว่าพวกโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยมันจะฉีดตามสาขาตามห้างอะไรอย่างงี้ได้แต่ว่าน้องอาจจะจะสะดวกมาที่ทองหล่อเพราะคุณหมอจะอยู่ที่นี่แล้วก็บริเวณที่ฉีดไปทั้งหมดนะคะก็จะเป็นปากปากเนี่ยประมาณหนึ่งซีซีครึ่งนะคะแล้วก็ฉีดตรงนี้เพื่อยกลิปร่องแก้มแล้วก็ใต้ตานะคะแล้วก็ฉีดขมับแล้วที่สำคัญคุณหมออ่ะฉีดแก้คางให้ด้วยตอนนี้คางไม่เป็นจุดแล้วทุกคน
คุณหมอมาจับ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 บอกว่าเอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยคือ
อืมคางสวยแล้ว
คือที่อื่นคือทุคุณหมอจัดให้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะทุกคนจริงๆอ่ะน้องตั้งใจจะไปฉีดแค่เอ่อร่องแก้มกับใต้ตาอ่ะแล้วก็ปากอย่างที่บอกก็คืออยากแก้ปัญหาของตัวเองแค่นี้แต่สรุปแล้วพอเราได้มาคุยกับคุณหมออ่ะเราจะรู้ว่าปัญหาของหน้าเราอ่ะมันคืออะไรเอ้ยสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นเป็นแบบนั้นเสมอไปอ๋อเราอ่ะเนื้อตรงนี้แก้มเนื้อตรงนี้หย่อนผิวหนังตรงนี้หย่อนเราควรจะแบบฉีดตรงนี้ลิฟต์ขึ้นไปอะไรแบบนี้คุณหมอเขาจะมีปรึกษาคำแนะนำที่ดีให้เรามากๆเลยนะคะบอกเลยว่าใครสนใจนะคะที่จะปรับรูปหน้าใครสนใจที่จะอยากทำอย่างเงี้ยมาทำเลยไม่ต้องกลัวฟิลเลอร์บางคนอาจจะกลัวฟิลเลอร์ว่าแบบโอ๊ยเป็นก้อนไหลนู่นนี่นั่นฉีดถูกที่ฉีดถูกจุดฉีดถูกคนรับรองไม่มีปัญหาแน่นอนทุกคนคุณหมอที่ SLC คือคุณหมอจริงๆนะคะไม่ต้องกลัวแล้วก็ฟิลเลอร์แท้ทุกตัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เก่งด้วยนะไม่ใช่หมอจริงอย่างเดียวนะ
คุณหมออ่าคุณหมอเก่งด้วยคุณหมอจะแบบปรับรูปหน้าให้เราทุกคนดูปากหน่อยดิ อืมอยากได้ขอยังไงก็อยากได้อย่างนั้นคือดูตอนนี้ใต้ตรงใต้ตาอันนี้ก็คือมันก็จะยังแบบเหลือนิดนึงแต่ว่ามันก็จะฟูขึ้นอันนี้แค่นี้มันก็แก้ปัญหาแบบของอันเดิมได้ดีมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคุณหมอเก่งด้วยอ่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบไหลนู่นนี่นั่นอย่างที่บอกปลอดภัยมันมีเลือกฉีดให้ถูกที่ถูกคนถูกแบบถูกกิจลักษณะอย่าไปเห็นแก่ของถูกนะคะผ่านไปสักหนึ่งสัปดาห์เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ
A few moments later.
มาอัปเดต สิบสี่ วันครบ สิบสี่ วันหลังฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าแล้วก็เติมปากไปเนาะทุกคนตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่าร่องแก้มเนาะอะตื้นขึ้นเยอะมากเพราะคุณหมอฉีดแบบลิปตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วก็ใต้ตาแบบรอยลึกใต้ตาก็คือ ดีขึ้นเยอะมากถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่แบบนิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ามันก็คือแบบเป็นผลลัพธ์ที่พึงพอใจมากๆแล้วก็ในส่วนของขมับต่างๆก็คือไม่โป๊ะไม่อะไรคือปรับรูปหน้าแล้วแบบ
Wow.
เนี่ยมันดีอะแล้วก็ปากนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ปากก็สวยมากชอบมากก็คือกำลังแบบกำลังดีเลย ในเรื่องของคางคุณหมอปรับคางให้เพราะว่าตอนนั้นน่ะเคยไปฉีดคางมาแล้วมันเป็นจุดเนาะแล้วแบบ หายแล้ว ก็คือเป็นอันว่า love มากเหมือนเดิมนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆสำหรับใครที่ฉีดฟิลเลอร์มาเนี่ยเราก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆเหมือนเดิม คุณหมอเขาห้ามอะไรหลีกเลี่ยงอะไรก็ทำตามดีกว่าเนาะเพื่อให้ฟิลเลอร์เนี่ยที่เราเสียตังค์ฉีดมามันอยู่กับเราได้นานขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆฟิลเลอร์ก็จะฟูจะทำตามคำแนะนำของคุณหมอเนี่ยดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูครบ สิบสี่ วันนะคะสำหรับใครที่อยากดูอัปเดตเรื่อยๆของน็อตเนี่ยก็สามารถไปตามได้ที่ ไอ จี น็อตเลยนะคะ แล้วก็จะอัปเดตรูปอัปเดต story อยู่บ่อยๆอยู่แล้วเนาะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะน็อต Channel ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ช่องน็อต Channel เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อลืมบอกสำหรับใครที่ไม่มั่นใจคลินิกไหนกลัวฟิลเลอร์จะเป็นอันตรายหรืออะไรใดๆ ก็ SLC Clinic นะคะ วางใจไว้ใจได้เลย เหมือนกับนอตนอตไม่กลัวฟิลเลอร์อีกต่อไปเพราะ SLC Clinic ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
You can love me. Now, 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 now.